เอาเรื่องนี้เลยละกันแม่กินรวบ กระทรวงคมนาคม
อ่ะเออเออ
ไหนๆก็ไหนๆแม่เราก็ยังไม่ได้เปิดเผยในรายการว่าหลังจากเราที่จัดรายการแล้วก็นำเอกสารกันไปเผยแพร่ก็แฟร์รัฐมนตรีเขาก็พยายามจะมาชี้แจงกับนักข่าวว่าก็เป็นเรื่องปกติเป็นหลักการปกติอะไรต่างๆเดี๋ยวงงใช่ไหมโอเคโอเชิญ
เดี๋ยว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 ปูพื้นนิดนึงไปเดี๋ยวคนหลากหลายกลุ่มเขางง เรื่องของเรื่องในรายการของเราตอนเช้าเนี่ยมีอยู่วันหนึ่ง เราก็เอาคำสั่งใหม่ของคุณศักดิ์สยาม ชิดชอบมาโชว์
12 มิถุนา
แล้วเราก็บอกว่าคำสั่งใหม่ของคุณศักดิ์สยามเขาแบ่งหน่วยงานให้อีก2ตีช่วยกำกับดูแลก็จริง
แต่กำกับ
แต่เขาล็อกไว้เลยไม่มีอำนาจไปยุ่งเรื่องคนและเรื่องงบประมาณเด็ดขาดอะไรที่ยุ่งกับคนอะไรที่ยุ่งกับเงิน ต้องว่ากันเท่านั้น เรายังแซวกันเลย
ไม่เพียงเท่านั้นนะเอางี้ดีกว่า
ฮะ
การจะออกใบอนุญาตบางทีรัฐมนตรีเขากำกับเจ้าทงเจ้าท่าออกใบอนุญาตต่างๆได้ใช่ไหมถ้าเป็นรัฐมนตรีที่รัฐก็ไม่ได้นะ
อืม
ต้องผ่านรัฐมนตรีว่าการ เท่ากับทุกอย่างเนี่ยขึ้นตรงสายตรงกับว่าการรัฐมนตรีก็มีแค่กำกับดูแลไปตรวจงานไปให้นโยบายนี่ก็ไม่รู้ว่าแอบเคืองกันลึกๆอยู่เปล่าเนี่ย แต่จะบอกว่าหลังจากวันนั้นที่เรานำเสนอไปทางกระทรวงก็อาจจะไม่พอใจแต่ปรากฏว่ามันก็มี feedback เข้ามาพอสมควรทีเดียว คนกระทรวงเนี่ยเขาโอ้โหให้ข้อมูลมาอีกเยอะแล้วยังมีคำสั่งบางคำสั่งออกมาว่าอยากเห็นไหมคำสั่งที่มากกว่านั้นอีก
อืม
แล้วเขาส่งตัวอย่างคำสั่งให้ดูด้วย ว่าสั่งถึงขนาดประชุมบอร์ด หรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องส่งวาระมาให้เขาดู7วันตรวจสอบก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้
ทุกบอร์ดทุกหน่วยงานในสังกัด
ยัง ทุกหน่วยงานในสังกัดคมนาคมไม่ว่ารัฐมนตรีคนไหนดูต้องส่งต้องรายงานเขา7วันล่วงหน้าเพราะฉะนั้นคุณดนัยจะไปนั่งบอร์ดไหนจะประชุมบอร์ดไหนจะประชุมเนี่ยส่งวาระทำวาระให้เรียบร้อยเพื่อรัฐมนตรีได้ดูว่าจะมีการอนุมัติอะไรอย่างไร
ผมมีคำถาม
ถามใคร
คุณถาวรเสนเนียมทนได้ยังไงรับสภาพได้อย่างไร ก็ยังแปลกอยู่
ค่ะ
ก็ยังแปลกอยู่
แต่กาดสูงนะพอนักข่าวถามเรื่องนี้ปุ๊บไม่ตอบ
อ่ะก็แน่นอน
แต่คุณอธิรัตน์นี่โอ้โหอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาแล้วกันเพราะยังงงๆอยู่ว่าต่อไปเป็นรัฐมนตรีช่วยอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บ้างเนี่ย
ก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมยุคนี้ก็มีหน้าที่เปิดป้ายตัดริบบิ้น แค่นี้ก็เหนื่อยละแค่นี้ก็หมดละวันหนึ่งวันหนึ่งเปิดป้ายตัดริบบิ้น
เอาว่าเสียงสะท้อนจากข้าราชการกระทรวงดีกว่านะคะก็โอ้โหหลากหลายมาพอสมควรทีเดียว เยอะอะเยอะกว่าที่เรารู้ข่าวเราว่าเอ๊ะเราเห็นข่าวเราคุยกับบางส่วนก็ประมาณนึงพอเราไปทำจริงบอกโอ้โหมันหลายอย่างมากในความรู้สึกอันนี้อยากจะสะท้อนเผื่อรัฐมนตรีได้ยินนะว่าในความรู้สึกของคนข้าราชการเนี่ยเขารู้สึกนะแต่เขาบอกอะไรไม่ได้เขาไม่สามารถสะท้อนเขาไม่สามารถเปิดตัวตนแต่เขารับรู้ความรู้สึกว่าคำสั่งหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนกับข้าราชการไม่ต้องกระดิกกระเดี้ยวอะไรแม้ทั้งประมูลงาน 2-3 ล้านบาทเนี่ยเอางาน PR เนี่ยบางทีนะรัฐมนตรีอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ทีมงานหน้าห้องเนี่ยใช้คำนี้ได้ไหมจุ้นวุ่นวายอ่ะ จุ้นวุ่นวายแม้ทั้งงานประมูลงาน2ล้าน3ล้านเนี่ยมาจุ้นวุ่นวายขนาดนั้นน่ะจะต้องเอาใครยังไงอะไรขนาดนี้ตกลงยังไงเนี่ยอันนี้คือไม่รู้นะเขาก็บอกทีมงานก็ไม่รู้ว่ามันมาว่าทีมงานหน้าห้องรัฐมนตรีก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้งานเล็กๆแบบเนี้ย อันนี้เขาก็ฝากสะท้อนกันมาเยอะพอสมควรทีเดียวเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่นักข่าวพอไปถามรัฐมนตรีรัฐมนตรีบอกก็เป็นปกติเป็นรัฐมนตรีว่าการต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบทุกอย่างเอาเข้าครม.ต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้
ก็เข้าใจ
คือถ้าไม่พอใจก็ให้ไปบอกท่านนายกเพราะว่าคนท่านนายกจะสามารถกำหนดอะไรได้แต่ถ้าเขาเป็นว่าการเนี่ยสไตล์เขาก็เป็นประมาณแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม
อืม แล้วบอกที่กระทรวงอื่นก็เป็นแบบนี้แล้วก็ไปพยายามจะเอาคำสั่งกระทรวงพาณิชย์
ไม่จริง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  ไม่จริง
ว่าก็มีคำสั่งแบบนี้เขียนลอกกันแบบนี้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อืมแต่จริงๆก็ได้ถามคุณอนุทินพรรคเดียวกันใช่ไหม
ไม่จริง
คุณอนุทินเวลาแบ่งงานคุณอนุทินแบ่งงานไงบอกอุ้ยผมก็แบ่งงานขาดไปเลยให้รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะก็
อืม
แยกกันไปทำเลยบอกอ้าวแล้วทำไมรัฐมนตรีศักดิ์สยามพรรคเดียวกันไม่เป็นแบบนี้ล่ะบอกมันคนละคนกัน
และบังเอิญหัวหน้าพรรคเนี่ย ไปทำอะไรไปทำอะไรเลขาธิการพรรคไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ชาย คุณไม่เห็นคลิปเลย
คลิปอะไร
คลิปพี่ชายเลขาพรรคเตะโตดหัวหน้าพรรคอ่ะ คุณเคยเห็นคลิปนี้ไหม คือ
อ๋อ
หยอกกันจะหยอกกัน
เขาสนิท
คือจะหยอกกันหรือจะอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
ปรากฏว่าพี่ชายเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทย เตะโตด หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย เตะดังป้าบเลย
อืม
เตะคาตาเตะให้เห็นเลยเอาคลิปนั้นมาดูแหมเสียดายถ้าเอาคลิปมาเปิด อ่ะจบเพราะ
อืม
ผมว่าผมก็ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่ามันจะแตกหักกันวันไหนอ่ะ ผมว่านะ
อ่ะ
เอาให้มันนี้ไหม
อะไร
เสนอพลังประชารัฐให้เปลี่ยนตัว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเอางี้ไหม ให้สลับกระทรวงกันระหว่างช่วยว่าการเกษตรพลังประชารัฐกับช่วยว่าการคมนาคมพลังประชารัฐ
อืมว่าการจะช่วยไปอยู่เลยพรรคเดียวกันไปอยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่ถึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง
เสนอพลังประชารัฐให้
เอาใครเอาใครเอาชื่อเลย
สลับ ให้สลับกระทรวงก็คือ
เอาร้อยเอกธรรมนัสมาอยู่คมนาคม
เอาผู้กองธรรมนัสช่วยว่าการเกษตรไปช่วยว่าการคมนาคมแล้วโยกช่วยว่าการคมนาคมอธิรัฐ
คมนาคม อธิรัฐไปอยู่เกษตร
โยกไปอยู่ช่วยเกษตรสนุก
ทำไมอ่ะ
ถูกคู่ไง
คมนาคมอ่ะสนุก
ก็ถูกคู่ไง
เกษตรอะเฉาเหมือนเดิม
ก็ไม่เป็นไรผมหมายถึงคมนาคม
อ๋อมวยจะได้ถูกคู่
ถูกคู่หน่อย
แล้วประชาธิปัตย์อ่ะ
ถูกคู่
จริงๆท่านถาวรนี่ก็กาดสูงอยู่แล้วนะ
ก็ปล่อยคนแก่ไปเถอะ ปล่อยคนแก่ไปเถอะ
อืม
คุณว่ามวยถูกคู่ไหม
อืม
ระหว่างผู้กองธรรมนัสพลังประชารัฐกับ ศักดิ์สยามณ เนวินบุรี
เออ
สนุกไหม
เนาะ
ถูกคู่มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวลองไปเสนอให้เขาสลับเนาะ
เออ สนุกเลย
อืม
ไปเจอ ไปเจอมนตรีช่วยเด็กๆยังไม่มีพรรษาทางการเมืองเลยอย่างอาทิรัตน์
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี
รัตนเศรษฐ์ ก็โอเค
เป็นเด็กดี
ส่วนคุณถาวรก็อยู่ในสถานะที่ต่อรองอะไรมากไม่ได้
แต่คนในกระทรวงอะรู้พูดตรงคนในกระทรวงอะรู้เข้าใจหัวอกรัฐมนตรีช่วยเข้าใจหัวอกคนทำงานอะไรต่างๆ
อย่างไร สุดยอดเลย
ก็ อ่ะในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ว่าการเขาว่าแบบนี้ก็ต้องว่าแบบนี้แล้วกัน